ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ทางด้านล่างของคลิปอยู่ฝั่งขวามือ ตัวหนังสือเขียนว่าติดตามตัวสีแดงนะครับ ให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ
บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ โดยในช่วงวันที่ 6-7 ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่ง จากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่จะมีลมตะวันตกพัดพาความหนาวเย็นจากประเทศเมียนมา เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลง กับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก 2-3 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่ ส่วนในวันที่ 8-11 ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง และคลื่นลมมีกำลังอ่อนลง
ต่อไปเราจะมาพยากรณ์อากาศหนาวกันนะครับว่าจะเป็นไปตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่กล่าวไว้ไหมนะครับผม โดยเริ่มจากตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาคือเย็นวันนี้ถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ เย็นวันที่ 6 เราจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน จะมีเส้นความกดอากาศสูงหรือเส้นไอโซบาร์ที่ 1016 ถึง 1018 ระหว่างเส้นไอโซบาร์ที่ 1016 และ 1018 พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน จะทำให้ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน มีอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสนะครับในคืนนี้ ส่วนภาคอีสานตอนกลางมีเส้น 1014 และ 1016 เส้นไอโซบาร์หรือเส้นความหนาวแผ่ลงมาพาดกลางนะครับ ระหว่างภาคอีสานตอนกลาง ภาคเหนือตอนกลางนะครับ บริเวณนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเย็นถึงช่วงเช้านะครับผมต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนในบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวเช่นกันนะครับ โดยเส้นความกดอากาศที่ 1014 ถึง 1016 ได้พาดผ่านนะครับผม ส่วนภาคกลางและภาคตอนออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ ส่วนในช่วงกลางวันก็จะมีลมแรงนะครับช่วงนี้ ต่อไปในเย็นของวันที่ 7 ต่อเช้าของวันที่ 8 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกต่อไปนี่จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ โดยเส้นความกดอากาศสูงหรือไอโซบาร์ที่ 1018 ถึง 1020 ได้พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนนะครับ จะทำให้บริเวณดังกล่าวนี่มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับผม โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก 2-3 องศาเซลเซียส ในช่วงวันที่ 7 เย็นวันที่ 7 ต่อเช้าวันที่ 8 นะครับ ภาคอีสานตอนกลาง จะมีเส้นความกดอากาศสูงที่ 1016 ถึง 1018 พาดผ่าน ทำให้มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ เย็นถึงหนาว ในบริเวณภาคอีสานตอนกลางและภาคเหนือตอนกลาง ส่วนภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออก ภาคกลางจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ต่อเนื่องไปจนถึงเช้าของวันที่ 8 นะครับ ส่วนในช่วงกลางวันนี่ก็จะมีลมกระโชกแรงได้ในบริเวณภาคอีสานตอนกลางและภาคอีสานตอนล่างนะครับ ต่อไปเราจะมาดูช่วงเย็นของวันที่ 8 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ โดยช่วงเย็นของวันที่ 8 นี้ เราจะเห็นได้ว่าเส้นความกดอากาศสูงที่ 1018 ถึง 1020 หรือเส้นไอโซบาร์ที่ 1018 ถึง 1020 ได้ถอยร่นขึ้นไปบริเวณประเทศเวียดนาม และประเทศจีนนะครับ จะคงเหลือไว้ที่เส้นความกดอากาศสูงที่ 1016 พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวนี้มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะครับ ส่วนภาคอีสานตอนกลางจะมีเส้นความกดอากาศสูงที่ 1014 ถึง 1016 พาดผ่าน ทำให้บริเวณดังกล่าวนี้มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ส่วนมากจะเย็นนะครับ ส่วนภาคอีสานตอนล่างนี่ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ภาคกลางภาคตะวันออกก็ยังมีอากาศเย็นหลงเหลืออยู่นะครับ ต่อเนื่องถึงเช้าของวันที่ 9 นะครับ ส่วนตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 9 เป็นต้นไปนี่ เราจะเริ่มสัมผัสถึงอากาศที่อุ่นขึ้นในทุกภาคของประเทศไทยเลยนะครับผม แต่ยังคงมีอากาศเย็นหลงเหลืออยู่บ้าง ในบริเวณภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนนะครับผม โดยเส้น 1014 ถึง 1016 ได้พาดผ่านบริเวณภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนกันนะครับ ส่วนในช่วงกลางวันนี้ก็จะพอมีลมหลงเหลืออยู่นะครับผม ในวันที่ เย็นวันที่ 10 ต่อเช้าวันที่ 11 นี่อากาศก็จะอุ่นขึ้นต่อเนื่องนะครับ โดยเส้นความกดอากาศสูงที่ 1014 1012 ถึง 1014 พาดผ่านนะครับผม วันที่ 11 นี่เป็นเส้นความกดอากาศสูงที่ 1010 ถึง 1012 นะครับผม อากาศอุ่นขึ้นครับ วันที่ 12 นี่อากาศก็อุ่นขึ้นเช่นกันนะครับผม อากาศอุ่นขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ วันที่ 13 ต่อวันที่ 14 นี่ก็จะเป็นอากาศอุ่นขึ้นนะครับ ก็จะยังมีอากาศเย็นหลงเหลืออยู่ที่ภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนนะครับ ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 15 เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูว่าอากาศอุ่นขึ้นนี่ยังจะมีฝนอยู่ไหมครับ เมื่อวานนี้นี่ที่พยากรณ์ไปนี่คือจะเริ่มมีฝนตั้งแต่ประมาณวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 ที่ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม ครับผมต่อไปเราจะมาดู ฝนในบริเวณประเทศไทยตอนบนกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 15 กันนะครับผม วันที่ 6 นี่โล่งนะครับ ไม่มีฝนบริเวณประเทศไทยตอนบน วันที่ 7 โล่งครับ วันที่ 8 โล่งไม่มีฝนครับผม วันที่ 9 โล่ง วันที่ 10 โล่ง วันที่ 11 โล่ง วันที่ 12 นี่จะมีฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษเขตต่อเขตกับประเทศเขมรและประเทศลาวนะครับผม บริเวณอำเภอเดชอุดมอำเภอกันทรลักษ์ภูสิงห์ประมาณนี้นะครับผม ต่อเนื่องนะครับจนถึงประมาณเที่ยงคืน ต่อไปวันที่ 13 นี่ จะมีฝนบริเวณเดิมนะครับผมบริเวณอำเภอเดชอุดมกันทรลักษ์ขุขันธ์ บริเวณนี้ครับ ต่อเนื่องเลยครับผมจนถึงช่วงกลางดึกได้เลยครับผม วันที่ 13ส่วนวันที่ 14 นี่ ก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับที่บริเวณภาคตะวันออกสอยดาวจันทบุรีตราดบริเวณนี้นะครับ จะมีฝนนะครับผม ก็ที่ อุบลราชธานีศรีสะเกษบริเวณเขตต่อเขตเหมือนเดิมนะครับ เดชอุดมกันทรลักษ์บริเวณนี้นะครับผม บริเวณอื่นก็โล่งนะครับ ต่อไปในวันที่ 15 นี้ ช่วงประมาณเช้าๆนี่ก็จะมี ฝนเพิ่มมากขึ้นที่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ ครอบคลุมจังหวัด ทั้งจังหวัดเลยนะครับผม เกือบทั้งจังหวัดเลยครับผม เป็นฝนรินถึงปานกลางนะครับ แล้วก็บริเวณภาคตะวันออก บริเวณจังหวัด ระยองจันทบุรีตราดปริมาณประมาณนี้นะครับผม ส่วนเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 15 นี่ก็จะมีฝน ปานกลางที่สระแก้วหาด คลองหาดสอยดาวประมาณนี้นะครับ จันทบุรีตราดเป็นฝนปานกลางนะครับ และหนักบางพื้นที่ และเวลา 15 นาฬิกานี่ก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นฝนปานกลางถึงหนักที่ปลวกแดงชุมแสงหนองใหญ่แกลงระยองพัทยาสัตหีบบริเวณนี้นะครับผม ให้ระวังกันเลยครับ แล้วก็มีฝน ปานกลางถึงหนักที่นางรองโนนดินแดงคอนบุรีสระแก้วปราจีนบุรีปากช่องบริเวณนี้นะครับ บริเวณที่มีเทือกเขาเยอะๆนะครับผม มีโอกาสที่จะเกิดฝนยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานี เดชอุดมกันทรลักษ์ขุขันธ์บริเวณนี้นะครับสุรินทร์ เป็นฝนรินถึงปานกลางครับผม 17 18 นาฬิกาสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีใช่หมดเลยครับผมภาคอีสานตอนล่าง 18 นาฬิกาของวันที่ 15 ปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดฉะเชิงเทรา แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นบางพื้นที่นะครับผม วันที่ 15 นี่ฝนเยอะเลยครับ ตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับผม เน้นๆเลยครับอีสานตอนล่างอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราช ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลบริเวณนี้นะครับผมต่อไปเราจะไปดูปริมาณฝนที่บริเวณ โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้คือวันที่ 6 ธันวาคม 2563 นะครับผม วันที่ 6 นี่จะมีฝนเล็กน้อย ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกานี่ที่ท่าชนะหลังสวนนะครับ สุราษฎร์ธานี บริเวณนี้นะครับ เป็นฝนเล็กน้อย เป็นฝนเล็กน้อย รินๆ ปรอยๆ เมฆมากประมาณนี้นะครับ ส่วนในช่วงกลางคืน คืนของวันที่ 6 ต่อวันที่ 7 นี่ ท้องฟ้าโล่งครับผม ใครจะออกกรีดยาง สามารถออกกรีดยางได้เลยนะครับผมในคืนนี้ วันที่ 7 คืนวันที่ 6 ต่อวันที่ 7 ไม่มีฝน คืนวันที่ 7 ต่อวันที่ 8 ไม่มีฝนนะครับ ภาคใต้ ใครจะออกกรีดยาง ออกกรีดยางได้เลยครับผม ส่วนวันที่ 8 นี่ตั้งแต่ประมาณเที่ยงของวันที่ 8 เป็นต้นไปนี่จะเริ่มมีฝนนะครับผม เริ่มมีฝนตั้งแต่จังหวัดตรังลงมาเลยนะครับ ตรัง พัทลุง ชะอวด บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส บริเวณนี้นะครับ เป็นฝนรินนะครับผม 13 นาฬิกา 15 นาฬิกาก็มีมากขึ้นนะครับ บริเวณเดิม โดยจะมีเพิ่มมากขึ้นที่บริเวณจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาสนะครับ บริเวณนี้ตกต่อเนื่องเลยนะครับ จนถึงเวลาประมาณ 20 ถึง 21 นาฬิกานะครับผม ของวันที่ 8 ส่วนในช่วงเย็นของวันที่ 8 ต่อเช้าวันที่ 9 นี่โล่งนะครับ ภาคใต้ ใครจะออกกรีดยางออกกรีดยางได้เลยครับผม แล้วก็จะเริ่มมีฝนอีกประมาณ 10 นาฬิกานะครับ ของวันที่ 9 มีฝนยาวลงมาเลยครับผม วันที่ 9 ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาเลยนะครับ เป็นฝนรินถึงปานกลาง คุระบุรี ตะกั่วป่า บ้านนาสาร สุราษฎร์ธานี ขนอม พังงา กระบี่ ทุ่งใหญ่ ภูเก็ต นครศรีธรรมราช ชะอวด ตรัง พัทลุง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส บริเวณนี้นะครับ เป็นฝนรินถึงปานกลาง ต่อเนื่องมาเลยนะครับ จนถึง 17 นาฬิกาก็ยังมีฝนนะครับผม 19 นาฬิกาก็มีฝนนะครับ เริ่มซาซาลงประมาณ 20 นาฬิกานะครับ ส่วนในช่วงเย็นนี่ค่อนข้างจะโล่งนะครับผม ใครที่จะออกกรีดยางสามารถออกกรีดยางได้เลย ยกเว้นบริเวณนี้ครับผม ยกเว้นบริเวณจังหวัดพัทลุง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่ ควนโดน บ้านไสใหญ่ ควนเนียง บ้านคลองแงะ สตูล สะเดา จะนะ นาทวี บริเวณนี้นะครับ จะมีฝนในช่วงประมาณเกือบเกือบรุ่งเช้าของวันที่ 10 นะครับผม ต่อไปในช่วงกลางวันนี่ก็จะมีฝนนะครับ ฝนเยอะ ตั้งแต่บริเวณข้างล่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาตะกั่วป่า นครศรีธรรมราช บ้านนาสาร พังงา กระบี่ ทุ่งใหญ่ บ้านศาลาด่าน ชะอวด ตรัง พัทลุง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เป็นฝนรินถึงปานกลางนะครับผม ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ก็จะเริ่มซาซาลง ส่วนในช่วงกลางดึกนี่ค่อนข้างจะโล่งนะครับ โล่ง ใครที่จะออกกรีดยางตะกั่วป่า สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง บริเวณนี้นะครับ ไม่มีฝน ส่วนจะมีฝนที่บริเวณจังหวัดที่บริเวณบางแก้ว บ้านพังเผา ควนเนียง สงขลา หาดใหญ่ บ้านไสใหญ่ ควนโดน บ้านคลองแงะ จะนะ นาทวี สะเดา สตูล สะบ้าย้อย บริเวณนี้นะครับ จะเป็นฝนรินถึงปานกลาง ใครจะออกกรีดยางช่วงเกือบๆรุ่งเช้าของวันที่ 11 นะครับ ให้ระวังฝน ต่อไปช่วงกลางวันของวันที่ 11 นี่จะมีฝนนะครับผม มีฝนรินถึงปานกลาง ตั้งแต่คุระบุรี ตะกั่วป่า พังงา บ้านนาสาร ทุ่งใหญ่ กระบี่ บ้านศาลาด่าน นครศรีธรรมราช ชะอวด ตรัง พัทลุง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ บริเวณนี้เป็นฝนรินถึงปานกลางนะครับผม ก็จะซาซาลงประมาณ 2 ทุ่มเหมือนกันนะครับ ของวันที่ 12 ส่วนคืนวันที่ 12 ต่อวันที่ 13 นี่ใครที่จะออกกรีดยางนี่ก็สามารถกรีดยางได้เลยครับผม ยกเว้นช่วงประมาณเกือบๆรุ่งเช้านี่ให้รีบเก็บเลยนะครับ ประมาณตี 5 6 โมงเช้านี่ ก็จะเริ่มมีเมฆมาก แล้วก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนเคลื่อนที่เข้ามาบริเวณตะกั่วป่า พังงา สุราษฎร์ธานี ท่าชนะ ขนอม ชะอวด พัทลุง หาดใหญ่ บริเวณนี้นะครับ ต่อไปในช่วงกลางวันนี่จะมีฝนปานกลางที่บริเวณ จังหวัดตรัง ชะอวด พัทลุง บ้านคีรีวงศ์ หาดใหญ่ พังงา ตะกั่วป่า คุระบุรี เป็นฝนปานกลางนะครับผม 16 นาฬิกาก็ยังมีต่อเนื่องนะครับ ที่บริเวณ เกาะสอง ตะกั่วป่า สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง หาดใหญ่ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส บริเวณนี้นะครับ เป็นฝนปานกลาง ต่อเนื่องจนถึงประมาณ 2 ทุ่มเหมือนกันนะครับของวันที่ 13 ส่วนในช่วงเย็นตั้งแต่ 5 ทุ่มเป็นต้นไปนี่ก็จะโล่งนะครับผม ทุกพื้นที่เลยครับ ใครที่จะออกกรีดยางสามารถออกกรีดยางได้เลย ต่อไปเราจะไปดูที่เวลา 14 นาฬิกา 14 นาฬิกาของวันที่ 14 นี่ ก็จะเริ่มมีฝนปานกลางที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ฝนรินที่ตะกั่วป่า ตรัง หาดใหญ่บริเวณนี้นะครับ ต่อมามาดูที่ 19 นาฬิกาของวันที่ 14 นี่ จะมีฝนปานกลางที่ตะกั่วป่า สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง ภูเก็ต เป็นฝนรินถึงปานกลางนะครับผม 21 นาฬิกาก็จะเริ่มซาซาลงแล้วครับ แต่จะยังมีฝนปานกลางที่บริเวณนี้นะครับ บริเวณจังหวัดภูเก็ตนะครับ ส่วนในช่วงกลางดึกของวันที่ 14 ต่อวันที่ 15 นี่ ก็จะมีฝนปรอยๆในหลายพื้นที่นะครับผม เริ่มมีฝนปรอยๆตั้งแต่ประมาณ 5 ทุ่มตี 1 เป็นฝนกระจายนะครับ ให้ระวังด้วยครับผม และในวันที่ 15 นี่ก็จะมีฝนปานกลางนะครับ รินถึงปานกลางบริเวณตั้งแต่สุราษฎร์ธานี ตะกั่วป่า นครศรีธรรมราช ภูเก็ต ตรัง หาดใหญ่ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส บริเวณนี้นะครับ ยาวมาเลยจนถึงประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเหมือนกันนะครับผม ต่อไปเราจะไปดูปริมาณฝนสะสมกันนะครับ เราคาดการณ์ฝน 10 วัน เราก็จะมาดูปริมาณฝนสะสมใน 10 วันกันนะครับผม ว่าในพื้นที่ไหนจะมีฝนบ้างนะครับ เราจะเห็นได้ว่าฝนจะมีตั้งแต่บริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้นะครับผม เราจะเห็นได้จากสีเขียวเข้มๆนะครับ สีเขียวออกฟ้าๆนะครับผม ก็จะมีฝนปริมาณฝนสะสมก็แสดงว่าบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตอนออกจะมีฝนนะครับ บริเวณที่ได้กล่าวไปแล้วตั้งแต่วันที่ 12 เป็นต้นไปนะครับผม โดยจะเน้นที่ภาคใต้นะครับ ตั้งแต่จังหวัด นครศรีธรรมสุราษฎร์ธานีลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่ปริมาณฝนสะสมให้ฟังนะครับ ตะกั่วป่า 30.1 มิลลิเมตร คุระบุรี 37.5 มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี 29.1 มิลลิเมตร ขนอม 26.8 มิลลิเมตร บ้านนาสาร 35.6 มิลลิเมตร พังงา 37.7 มิลลิเมตร ภูเก็ต 74.1 มิลลิเมตร เป็นฝนหนักนะครับ กระบี่ 65.4 มิลลิเมตร ฝนหนัก ทุ่งใหญ่ 43.7 มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช 53.4 มิลลิเมตร บ้านศาลาด่าน 59.5 มิลลิเมตร ชะอวด 66.6 มิลลิเมตร ตรัง 59.4 มิลลิเมตร พัทลุง 60 มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ 54.4 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 65.5 มิลลิเมตร ปัตตานี 92.7 มิลลิเมตร เป็นฝนหนักนะครับ ยะลา 87 มิลลิเมตร และนราธิวาส 65.9 มิลลิเมตรนะครับผม ดังนั้นจะยังไม่เน้นฝนสักเท่าไหร่นะครับผมช่วงนี้